สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับผม FC ศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็ FC เจ้านาย Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสบายสบายของน้องนะครับ พักผ่อนที่บ้าน แต่น้องก็ไม่ได้พักผ่อนหรอกครับ เพราะว่า FC ของน้องเยอะมากครับ แต่ละวันเนี่ยครับ บันไดบ้านนี่นะครับ หน้าบ้านนี่ไม่แห้งครับผม <laughs> มาร่วมด้วยช่วยกันให้กำลังใจถ่ายรูปกันนะครับ เอาของฟงของฝากมาให้กัน เป็นกัลยาณมิตรญาติพี่น้องที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับผม ก็ไม่ต้องโม้มากครับ เห็นบรรยากาศเห็นภาพแล้วก็ต้องเข้าใจว่า น้องเป็นคนที่น่ารักมากๆครับ FC แฟนคลับเยอะจริงๆครับผมพี่น้อง แค่ได้เห็นหน้าก็มีความสุขแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันอันยิ่งใหญ่ของช่างประปานะครับ ระบบท่อระบบเจาะเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าต้องมีการเจาะก่อนที่จะมีการฉาบนะครับ มันเป็นเทคนิคของช่างแต่ละบริษัทนะครับ ท่านก็จะทำลักษณะว่านะครับ เทพื้นไปเรียบร้อยแล้ว มาเจาะนะครับ แล้วก็ใส่ท่อน้ำประปาต่างๆ ท่อน้ำทิ้งต่างๆ แล้วก็จะมีการอุดรูไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เศษปูนเศษ นะวัสดุก่อสร้างต่างๆ ไปอุดตันนะครับ ส่วนระบบน้ำประปาด้านบนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีการ ทำจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนนะครับ ก็จะเห็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ต่อไปจะมีการเก็บรายละเอียดด้วยนะครับ ก็ชมบรรยากาศ รอบๆบ้านนะฮะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมวิวพันล้านเลยนะฮะ หลังบ้านก็ตอนนี้ข้าวกำลังสวยเลยนะครับ อีกหน่อยบ้านก็จะสุดยอดตามมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ 3 เดือนเกือบเข้าเดือนที่ 4 แล้วครับผมเห็นโครงสร้างก็ไปไกลแล้วครับตอนนี้นะครับ ไม่ได้หยุดกันเลยนะช่างมีแต่ทีมงานมืออาชีพทั้งนั้นเลยนะครับผม ของศรีสะเกษสร้างบ้านนะต้อง ขอบคุณเพื่อนหลายๆเด้อที่ให้ FC ส่งต่อความสุขได้ โดยการได้ชื่นชมบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งครับผม นะครับ ยิ่งกว่าติดตามหนังเกาหลีซีรีส์อีกนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่ว่าไปไหนมาไหน FC ก็อยากหูอยากเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ ไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้วัดนั้นวัดนี้ติดตามตลอดตลอดโอ้ยเนาะแม่นออนซอนนำเด้ครับผม <laughs> ยิ้วสุดยอดหลายๆครับ อยู่ติดตามน้องเรามีแต่ความสุขอีหลีครับผม นะครับ เพราะว่าทีมงานบอสโจเพิ่นก็ให้คิดในทางบวก เสมอนะครับเฮ็ดอิหยังก็ให้เพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมนะครับแสดงว่า เพิ่น ทีมงานเพิ่นนี่ คนเฮ็ดงานใน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะครับ สุดยอดจริงครับผม มีแต่คนมีบุญครับได้มาทำงานร่วมกันพี่น้องเอ้ย นะครับ อยากมีวาสนาคือเพิ่นเด้ นะครับ ถ้าเหนื่อยขนาดไหนก็ยอมครับ ถ้าเกิดว่าให้นับเงินนับทองมากๆแบบนี้ <laughs> พอใหญ่สั่งแล้วก็สุดยอดของเรานะครับ กินไม่ได้นอนนอนไม่ได้กินกลางวันกลางคืนนะครับ <laughs> เป็น FC ของน้อง พันแฟนพันธุ์แท้เลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ นับเงินนับทองช่วยแม่หน่อยพ่อเอกก็ใจดีมากครับผม ใจดีมาก ก็ใจดีทั้ง FC ใจดีทั้งทีมงานทุกคนเลยนะครับ ก็ทำให้การทำงานราบรื่นไปด้วยดี และที่สำคัญก็คือว่า มีแต่ กัลยาณมิตร พลังบวกร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ ทั้งกายทั้งใจ นะมีอะไรมีน้อยก็ให้น้อยมีมากก็ให้มากครับพี่น้องนะฮะเป็นบรรยากาศที่ สดชื่นมากๆครับ ก็มีความสุขพลอยมีความสุขไปด้วยครับผม สุดท้ายก็ต้องยินดีกับน้อง อีหลาน้อยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่า รางวัลยิ่งใหญ่มากครับบอสโจให้ Happy Birthday วันเกิดนะฮะ ตั้ง1 ล้านนะครับ ถ้าไม่ใช่คนพิเศษนะครับ นะคงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ แล้วก็ FC อีกครับ ยิ่งใหญ่มากครับ FC แฟนคลับนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันอีกประมาณ 2 ล้านสุดยอดเลยนะครับ ประมาณ 3 ล้านกว่าบาทแล้วครับผม แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจฮะ อันเป็น ที่รักของทุกคนนะครับ ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผม ทาง FC ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะครับ เป็นอะไรที่มีความสุขจริงๆครับ ที่เราได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ นะครับ เขาบอกว่า แข่งอะไรก็แข่งได้นะครับ แต่อย่าไปแข่ง บุญพาวาสนาเลยพี่น้องนะครับ มันยากครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องสะสมบุญสะสมบารมีนะต้องสร้างด้วยตัวเราเองลงมือทำ นะดีไว้ให้เยอะๆมากๆออมบุญไว้นะรับรองว่า เก็บกินไม่หมดครับผมอย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง นะครับ ก็กราบสวัสดี นะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับผม เป็นน้ำจิตน้ำใจที่งดงามจริงๆเห็นบรรยากาศแบบนี้ ช่างมีความสุขเหลือเกินนะครับผม ยังไงก็ ขออนุญาต กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสปอมีเดียด้วยนะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจนะในการทำคลิป นะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไปครับผมผู้ฮักผู้แพงเนาะครับเนาะ คอยดูความสำเร็จเพิ่นยิ่งๆขึ้นไปครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย